สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิป Energy Check In นะคะ เว็บไซต์ที่เคยใช้ยังเข้าไม่ได้เลยทุกคนก็ต้องอ่านแบบ manually แบบนี้ไปนะคะ ก็ Energy รวมโดยวันนี้ไพ่ใบแรกคือ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ Eight of Pentacles นั่นเองนะคะ ก็คือ มีคน ที่ กำลังจะได้รับ หรือบางคนได้รับแล้ว แต่บางคนยังไม่ได้รับกำลังจะได้รับเป็นเหมือน energy คือ surprise นะคะ เป็นเหมือนกับการได้รับ ของที่มีค่ามากๆ 1 ชิ้น อาจจะเป็นชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็ก แต่ได้แค่ชิ้นเดียว นะคะ เป็นของที่มีค่ามาก อาจจะมีมูลค่าสูง หรือมีคุณค่าทางใจนั่นเองนะคะ ซึ่ง energy เนี้ย เป็นอะไรที่ surprise ไม่ได้คิดไม่ฝันมาก่อนว่าเฮ้ยมันจะเกิดขึ้นหรือเราจะได้รับสิ่งนี้ ซึ่งของสิ่งเนี้ยหรือว่า offer เนี้ยมันอาจจะหมายถึง แหวนของขวัญ หรือแม้กระทั่งการขอเป็นแฟน หรือแม้กระทั่งการได้รับ offer งาน แต่เป็นงานที่ตำแหน่งสูงขึ้น หรือได้เงินเดือนที่มันเพิ่มขึ้นสูงมากๆอะไรเงี้ย อันนี้เป็น energy โดยรวมซึ่ง เป็นการหยิบยื่นมาจาก ใครบางคนนะคะ แต่เค้กมองว่า energy ในเรื่องของงานน่ะ มันก็มีบ้างบางส่วนประมาณ 10% อะไรเงี้ย แต่ 90% เลยเป็นเรื่องของความรัก แล้วก็การ offer นี้อาจจะมาจากฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้ ไอการให้ของเนี่ยค่ะ ทีนี้ energy โดยรวมฝั่งเขาในตอนนี้คือเขาอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนผ่าน ปรับตัวทุกสิ่งทุกอย่างเลย เขาอาจจะกำลังเปลี่ยนนิสัยบางอย่าง เช่น ถ้าเขาเคยออกจากบ้านทุกวัน เที่ยวกลางคืนบ่อย เขาก็ลดลง ถ้าเขาเคย ไม่ดูแลสุขภาพ ตอนนี้เขาหันมาดูแลสุขภาพ เข้ายิมออกกำลังกายไปเล่นกีฬา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเขามี habit ที่แบบนอนดึกหรือไม่นอนเลยนอนเช้า เขาก็เปลี่ยนมาแบบ รีบนอน เข้านอนเร็ว นอนสัก5 ทุ่ม นอนสัก4 ทุ่ม อะไรเงี้ย เข้านอนเร็ว คือเปลี่ยนพฤติกรรมการกินการนอน routine ทุกอย่าง อะไรที่เคยทำอะไรที่เป็น addiction ที่ไม่ค่อยดี อะไรที่เขาแบบเป็นพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีของตัวเองอะ เขากำลังปรับและเปลี่ยน ไพ่บอกว่าเพื่อคนที่เขารัก เพื่อครอบครัว ไพ่คือไพ่ The Death นะคะ ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนั่นเอง แล้วเขาเปลี่ยนด้วยตัวเขาเองด้วยนะ แล้วเขาก็เลือกเปลี่ยนเพื่อคนที่เขารัก เพื่อครอบครัวนะคะ ในขณะที่ energy ฝั่งคุณตอนนี้ energy ฝั่งคุณตอนนี้ไม่ค่อยนิ่งเลย คุณเหมือนกับว่ากำลังพยายาม ทำอะไรบางอย่างแบบที่ หักดิบ รวดเร็ว ตัดสินใจแบบปุบปับฉับพลัน อาจจะเป็นการอยู่ดีๆอันนี้คือยกตัวอย่างนะ เช่น อยู่ดีๆตัดสินใจเปลี่ยนสีผม อยู่ดีๆลุกขึ้นมาตัดผมจากผมยาวเป็นผมสั้น อยู่ดีๆลุกขึ้นมาลดน้ำหนักทั้งที่เมื่อก่อนก็โอเคกับหุ่นตัวเองนู่นนี่ แต่ตอนนี้รู้สึกอยากเข้ายิม อยากลดน้ำหนัก อยากสวยขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็บางคนน่ะอยู่ดีๆเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตหรือการใช้เงิน เช่น ปกติคุณอยากกินอะไรคุณซื้อ คุณซื้อ คุณซื้อ คุณช้อปปิ้งบ่อย ตอนนี้คุณรู้สึกว่าไม่ ต้องคิดจริงจังกับชีวิตแล้วว่า เฮ้ย เดี๋ยวจะไม่ช้อปปิ้งเยอะแล้ว จะเก็บเงิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันมีการ แบบตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับตัวเองแบบฉับพลันเฉียบพลัน แล้วก็ อ๋อ energy หนึ่งคือคุณมีเรื่องเซอร์ไพรส์ทุกวันเลย ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือ1เดือนที่ผ่านมาหลายวันที่ผ่านมา คุณเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ในทางที่ดีนะ คุณเจอเรื่องแปลกใจ เรื่องประหลาด เรื่องที่ทำให้ยิ้มได้ เรื่องเซอร์ไพรส์ทุกวันเลยในช่วงที่ผ่านมา energy คือแบบนี้ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับที่อ่านมาทั้งหมดอะไม่คุณก็เขาอะมีคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ พิจิก กัน ธนูพฤษภ นะคะ คราวนี้ถามว่าเวลาที่เขา มองมาที่คุณน่ะ โอ้โห ทุกคนไพ่ The Empress เขามองมาที่คุณเขาเห็นอะไร เขาเห็นคู่ชีวิต เขาเห็นว่านี่แหละ คือคนที่เขาจะ settle down ด้วย คือคนที่เขาจะเลือกมาเป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูก เป็นแบบ ชัดมาก อยากจะสร้างชีวิตคู่ร่วมด้วย อยากจะให้อยู่เคียงข้างกันไปตลอดนะ ตั้งแต่วินาทีนี้ ตั้งแต่วันที่เจอกันเป็นต้นไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต และเขายังมองอีกว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มีอะไรคล้ายๆกันกับนิสัยของแม่เขา หรือว่าคนที่เลี้ยงดูเขามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เขารู้สึกอบอุ่นใจ มั่นใจ มั่นใจมาก energy ตามไพ่นะ คือมั่นใจมากว่าคุณคือคนที่ใช่ มั่นใจตั้งแต่แรกด้วย ตามไพ่อะ คือแบบมั่นใจมาก เน้นไปที่วินาทีนี้ ชั่วโมงนี้คือมั่นใจมาก มั่นใจว่าคุณคือคนที่ใช่ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เวลาคุณมองไปที่เขา คุณเห็นคนที่ energy เยอะมาก คนที่คุยเก่ง พูดเก่ง มีเสน่ห์ เพื่อนเยอะ พร้อมที่จะมีเพื่อนใหม่ตลอดเวลา พร้อมที่จะแบบคุยกับคนนั้นที คนนี้ที คือเป็นคน energy เยอะ แล้วก็ friendly อะค่ะ แล้วก็คุณเห็นคนที่มี passion ในการทำสิ่งต่างๆ ที่เขารัก ที่เขาชอบที่จะทำ ไม่ว่าจะเป็นการแบบเล่นกีฬา การดูหนัง ฟังเพลง หรือกิจกรรมต่างๆ อะไรเงี้ย และ คุณเห็นคนที่ใช้ชีวิตได้ในทุกๆวันแบบไม่น่าเบื่อเลยค่ะ ชีวิตเขาดูน่าสนใจมาก นี่คือภาพที่คุณมองเขานะคะ คราวนี้เนี่ยถามว่าเวลาเขามองมาที่ความสัมพันธ์เนี้ยเขาเห็นอะไร เขาเห็นความสัมพันธ์ที่มันมีความ equal แบบ give and take ที่มันเท่ากัน คือ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มีการให้ มีการรับ มีการดูแลกัน เขาให้ในสิ่งที่คุณไม่มี คุณเติมเขาในสิ่งที่เขาขาดหาย ทั้งสองคนน่ะมีการสานสัมพันธ์ร่วมกันในแบบที่ ไม่มีใครเอาเปรียบใคร ไม่มีใครมากไป ไม่มีใครน้อยไป อะไรประมาณนี้นะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เวลาคุณมองมาที่ความสัมพันธ์นี้นะ คุณเห็นว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้สมองตลอดเลย ความหมายคือจะต้องคิดก่อนพูดคิดก่อนทำ จะวางตัวยังไง เราจะ ทำยังไงให้อยู่ด้วยกันได้โดยเราเข้าใจซึ่งกันและกัน ทำยังไงเราถึงจะคุยกันได้เข้าใจโดยที่เราไม่ทะเลาะกันมาก อะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนกับจะต้องคิด จะต้องวางแผน จะต้องแบบมีสติ แล้วก็จะต้องรักด้วยสติและหัวใจไปพร้อมๆกัน อะไรเงี้ย ในความสัมพันธ์นี้อะนะ แล้วก็ ถามว่าเวลาที่ตัวเขาอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย เขารู้สึกว่าเขานำอะไรมาสู่ความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ทำอะไรช้านะ แต่มันเป็นการแบบช้าๆแต่ชัวร์ เขารู้สึกว่าเขานำความ มั่นใจ ความมั่นคงมาสู่ความสัมพันธ์นี้ เขามั่นใจมากว่าสิ่งที่เขาเป็นตัวตนของเขานิสัยเขาอ่ะ มันทำให้คุณสบายใจและเชื่อใจเขาได้ 100% เขานำความมั่นคงมาสู่ความสัมพันธ์นี้แบบช้าๆแต่ชัวร์ และการกระทำของเขาชัดเจนตรงกันกับคำพูด ในขณะที่ตัวคุณนะคะ สิ่งที่คุณนำมาสู่ความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณก็มั่นใจมากนั่นก็คือการชัดเจนแบบตรงไปตรงมา และการแสดงออกในเชิงความภาคภูมิใจที่ว่า เฮ้ย นี่คือคนที่คุณรักนะ คุณภูมิใจในตัวเขามาก คุณเลือกคนคนนี้ คุณเลือกเขา เพราะว่าเขาดีแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ เขาเก่งแบบนี้ เขาจิตใจดีแบบนี้ เขามีความสามารถนู่นนี่นั่น เขาเป็นคนยังไง เขาดูแลคุณยังไง คุณยินดีที่จะอวดคนทั้งโลก ประกาศให้คนทั้งโลกรู้ว่า เฮ้ย นี่คือคนที่คุณเลือกและเขาดีที่สุด เขาดีจริงๆ อะไรประมาณเนี้ย คือคุณรู้สึกว่าคุณนำความชัดเจนและความกล้าที่จะภูมิใจต่อหน้าคนอื่นว่า นี่คือคนที่คุณเลือก นี่คือความสัมพันธ์ที่คุณกำลัง in relationship อยู่ แล้วก็นี่คือความสัมพันธ์ที่คุณกำลังลงทุนลงแรงลงใจ และคุณภูมิใจกับความสัมพันธ์นี้มาก อะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็นำสิ่งเหล่านี้มาสู่ความสัมพันธ์นี้ แล้วก็คุณนำการแบบ ดูแล take care ในแบบที่ทั้ง เข้าอกเข้าใจ อดทนอ่อนโยน แล้วก็มีความ ความเขาเรียกอะไรนะ ความหรูหราด้วยในการดูแลเขาอะนั่นแปลว่าคุณดูแลคนคนนี้อย่างดีเลยในความสัมพันธ์เนี้ย ดูแลทั้งเรื่องเล็กๆไปจนเรื่องใหญ่ๆอะ แล้วก็ take care ในส่วนของของขวัญซื้อของให้เขาดูแลเขาอะไรเงี้ยเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยเป็นไปได้หมดนะคะ ทีนี้ถามว่าตัวเขาคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ยากหรือว่ายังท้าทายมากๆในความสัมพันธ์นี้ ไพ่บอกว่าเขารู้สึกว่าเขาก้าวข้ามผ่านสิ่งที่ท้าทายที่สุดและยากที่สุดมาแล้วในความสัมพันธ์นี้ มันอาจจะเป็นเรื่องของการปรับจูนความสัมพันธ์หรือการทำความเข้าใจนิสัยซึ่งกันและกันการยอมรับซึ่งกันและกัน คือไพ่บอกว่าเขาไม่มีอะไรที่เขารู้สึกกลัวอีกแล้ว เขามาถึงจุดแห่งชัยชนะแล้วในความสัมพันธ์นี้ความหมายคือการที่เขาได้เจอคุณได้สานสัมพันธ์กับคุณน่ะ เขาเจอคนที่ใช่แล้ว และไม่มีอะไรที่เขาจะรู้สึกกลัวอีกแล้วที่จะเดินจับมือคุณไปแล้วก็นำพาความสัมพันธ์นี้ไปในแบบที่มันมั่นคงในฐานะ คู่ชีวิตหรือว่าคนในครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะเขาไม่กลัวอะไรอีกแล้วตามไพ่อ่ะ เขารู้สึกว่าเขาก้าวข้ามผ่านไอ้สิ่งที่มันท้าทายหรือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดมาแล้วในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นช่วงแบบกำลังปรับจูนช่วงทะเลาะกันเยอะๆช่วงแบบปรับตัวเข้าหากันหรือเปล่า ในขณะที่ตัวคุณน่ะสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันท้าทายในความสัมพันธ์นี้มันยังมีอยู่สำหรับคุณคือ คุณรู้สึกว่าทำยังไงเขาถึงจะรักแล้วก็หลงคุณแบบเนี้ยตลอดไป <laughs> แปลว่าตอนนี้คุณมีความสุขดีมากๆแล้วคุณก็แฮปปี้กับเขามากๆที่เขาแบบรักคุณแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะทำยังไงไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันจะอยู่ต่อไปตลอดไปอะไรเงี้ยคุณรู้สึกว่าอันนี้ยังเป็นสิ่งที่ท้าทายคือการทำให้ตัวเองแบบ ดูดี น่ารักดูแบบเขาเรียกอะไรรูปร่างดีมีแบบแรงดึงดูดต่อเขาอยู่ตลอดแล้วก็เสมอไปตลอดไปอะไรเงี้ยคุณรู้สึกว่าทำยังไงเราถึงจะเมนเทนหรือว่าทำให้สิ่งเนี้ยมันอยู่กับตัวเราไปได้ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> ทีนี้มาดูกันว่าสิ่งที่ตัวเขาอยากให้เกิดขึ้นเฮ้ยไพ่มันแบบไพ่มันเป็นไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยทุกคนมันคือไพ่สามถ้วยคือ สิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้นที่สุดเลยในตอนนี้ คือ ทำอะไรก็ได้ให้เกิดงานเฉลิมฉลองเร็วที่สุด นั่นก็คืออาจจะเป็นการขอแต่งงานแล้วจัดงานแต่งงาน หรือเดินทางมาพบมาเจอกันถ้าใครไม่ได้เจอหน้ากันมาสักพักแล้วอะไรเงี้ยเดินทางมาพบมาเจอกันเพื่อที่จะได้ไปดินเนอร์ไปกินข้าวร่วมกันหรือ ไปกินข้าวกับครอบครัวครอบครัวของเขาครอบครัวของคุณอะไรเงี้ยค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้นเร็วที่สุดในตอนนี้ในจิตใจเขาตอนนี้เลยอะไรเงี้ย แล้วคุณล่ะสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดคืออะไร <laughs> ไพ่สองไม้ สิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นที่สุดตอนนี้เลยคือ 1 ถ้าไม่ได้เจอกันอย่างที่บอกอ่ะ คุณอยากเจอเขา คิดถึงอยากเจอจังเลย อยากเจอหน้าเขาตอนนี้เลย 2 คุณอยากรู้ว่า what is next แผนการต่อไปขั้นต่อไปอ่ะคืออะไร อะไรคือเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยถ้าพูดกันตรงๆ คือ ถ้าสมมุติคุณเคยถูกขอแต่งงานแล้วอ่ะ คุณก็อยากรู้แหละว่าเฮ้ยอ่ะแล้วฤกษ์แต่งงานอ่ะเมื่อไหร่ จะแต่งงานกันเมื่อไหร่ อะไรประมาณเนี้ย บ้านจะเสร็จเมื่อไหร่อะไรเงี้ย หรือถ้าคุณยังเป็นแฟนอยู่แล้วคุณก็มีแบบมีเซนส์ลึกๆแล้วแหละว่า เอ้ย อาจจะถูกขอแต่งงานหรือเปล่า หรือจะได้แต่งงานหรืออะไรเงี้ย คุณมีความรู้สึกว่า เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ อะไรประมาณเนี้ย เหมือนรอให้มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ด้วยความตื่นเต้น energy คุณแบบทำให้เค้กตื่นเต้นไปด้วย <laughs> มาดูผลลัพธ์กันดีกว่า ไพ่ใบสุดท้าย Oh my god ทุกคน เค้กแอบถ่ายหน้าไพ่ไว้ดีกว่า เผื่อทุกคนจะแบบ เอ้ย เค้กโม้หรือเปล่า ไปเรื่อยเปล่า อะไรเงี้ย ก็คือไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ judgment ชัดเจนมากนะคะ เร็วๆนี้เลย 2 ชั่วโมง 2 วัน 2 สัปดาห์นะคะ หรือประมาณ 3 วัน 3 สัปดาห์อะไรเงี้ย ตามไพ่นะ เขาจะ เค้กไล่ไปแบบนี้ เขาจะขอเป็นแฟน แต่คือถ้าตามไพ่ตามมาทั้งหมดอ่ะ เขาจะขอคุณแต่งงาน จะมีการประกาศแต่งงาน ประกาศข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าบางคนขอกันแต่งงานเรียบร้อยแล้วอ่ะ ก็จะเป็นการประกาศว่า เลิกแต่งงานเมื่อไหร่ จะได้เริ่มเชิญแขก จะได้เริ่มบอกคนอื่นว่า เฮ้ย นี่นะ จะแต่งงานมาที่เท่านี้เท่านี้นะ คนอื่นเขาจะได้เตรียมตัวเพื่อมาร่วมงานอะไรเงี้ยนะคะ ชัดเจนมาก มีอะไรเกี่ยวข้องกับคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ธนูกับสิงห์ด้วยแบบชัดเจน คือธนูก็คือแบบตาแตกมากเลยตามไพ่อ่ะ ธนูสิงห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จบข่าวในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่กดเข้ามาฟัง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ